สวัสดีครับพวกเราดูมันดิ Gen 3ครับผมใช่
ดูมันดิ
วันนี้ออกงานเนาะเดี๋ยวแนะนำตัวทีละคนก่อน
ได้ครับ โทมัสนะครับ
สวัสดีครับตี๋ตี๋นะครับ
สวัสดีครับเฟิร์สวันครับ
สวัสดีครับลาเต้ครับ
สวัสดีครับเก่งครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะมาแบบว่าเดินแบบเนาะทางสยาม LeisureProjects อ่ะโทมัสก็ได้ค่ะ
ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆเลยครับ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่า เอาจริงๆแล้วผมก็เคยเดินมาแล้วครับ แต่รู้สึกว่าวันนี้มันเป็น วันที่เดินแบบพิเศษพิเศษมากๆเลยครับ ผมก็เลย รู้สึกว่าเป็นความโชคดีของผมที่ได้เดิน แบบกับน้องๆ แล้วก็พี่ๆในดูมันดิด้วยครับ ก็รู้สึกว่าสนุกมากๆเลยครับ ได้แบบได้ไปคุยได้ไปแบบพูดเล่นอย่างเงี้ยแล้วก็เอาจริงๆนะเราก็ มีงานแบบเพิ่งมามีงานด้วยกัน
ใช่เพิ่ง
ตอนที่แบบหลังจากที่เรากลับมาจากญี่ปุ่น
ใช่ครับหลังจากกลับจาก DMD Land in Japan ใช่ครับ แต่ว่าเราก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่แบบว่าได้เดินแบบในวันนี้ เพราะว่าแต่ว่าอันนี้เป็นครั้งแรกของผมกับพี่ First One ครับผมใช่
ไม่
ไม่พี่เฟิร์สหลักครั้งแล้ว
อ้าวไม่หมายถึงว่า
อ๋อ
เลเชอร์ไง
ใช่
ใช่เลเชอร์ครับผม ครับ
อะไร
วันยา
อ๋อผมก็รู้สึก ตื่นเต้นครับผม แต่ว่าผมก็ทำเต็มที่ครับ ขอบคุณครับ
สำหรับผมนะครับผมก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้มาเดินแบบ LeisureProject ครับผมเพราะว่า ผมชอบดีไซน์เขาอยู่เขาสวยมาก
ครับ ผมก็รู้สึกดีใจมากๆครับเอาพูดเล่น ดีใจมากๆครับ เพราะว่าพวกเรา ทำงานกับ LeisureProject อยู่แล้วนะครับแล้วก็ ดีใจที่ได้มาใน คอลเลคชันใหม่ ก็ เป็นการเดินแบบของ Gen 3ด้วยเป็นงานแรกที่เรารวมตัวกัน
ใช่
ถึงจะไม่ครบ
ถึงจะไม่ครบ แต่ก็เกือบครบ
ใช่ครับแต่ว่าเอาจริงแบบพวกเราเก่งมากเลยนะแบบเห็นแต่ละคนเดินนะ
จริงไหม
เออจริงๆแบบเท่มากเลย
อ่ะเรื่องแบบว่าวันนี้เนาะชุดเสื้อผ้าชุดเดินแบบของเราเป็นยังไงบ้างแบบว่าแต่ละคนเป็นสไตล์ไหนอะไรยังไงบ้างดีกว่าเพราะว่าเป็นธีม summer เนาะ
ครับผม
ใครก่อนดีเก่งก่อนละ
ชุดแรกนะครับชุดเก่งก็จะ เรียกว่ายังไงเซ็กซี่เหรอครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ก็ เข้ากับ summer นะครับอากาศร้อนๆก็จะเป็นเสื้อกล้ามนะครับแล้วก็ จะเป็น กางเกงจะเป็นแบบ มีลายหน่อยแบบให้ความ street แล้วก็ มีแบบ เป็นผ้าแบบเป็นผ้ามัดนะครับแบบ summer ก็ต้องไปทะเลต้องคู่กับทะเล
ใช่ครับ
คู่กับทะเล
อ่ะพร้อมไปทะเล
ใช่ประมาณนี้ครับ
อ่ะ ลาเต้
ครับผมของผมก็เป็นชุดชิลๆสบายๆครับผมสามารถใส่ไปที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องทะเลครับผมว่า เดินห้างก็ได้ครับผมใช่ ชิลๆครับผม
ครับผมของผมก็ ชิลเหมือนกันครับ แต่ว่าจะเพิ่ม layer ขึ้นมานิดนึงครับ เพื่อแบบว่าเดินห้างอะไรอย่างนี้มันหนาวครับแอร์เย็นครับ
ใส่อย่างนี้มาเดินห้างด้วย
<laughs> อันนี้ครั้งแรกอะ
เป็น feel ตั้งแคมป์ก็ได
แต่ว่าเท่ดีครับ
้มาแล้วแต่เดินมาแล้ว
ใช่ครับผม
ใช่
ถ้าใครร้อนจริงๆก็ใส่แค่ตัวในก็ได้ครับ ตัวในอย่างเดียวก็สวย หรือว่าตัวนอกอย่างเดียวก็ได้ครับ แต่ว่าก็จะหนาวหนาวหน่อยครับ
ก็เดี๋ยวคนก็คือจะใส่แค่ตัวนอกอย่างเดียวเลย
ตัวนอกอย่างเดียว ไม่รู้เหมือนกันครับน่าจะไม่ละ
ครับของติติก็อาจคล้ายๆพี่เก่งครับเป็นแบบเที่ยวทะเลเป็นแบบ see-through อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะแบบว่า
C2 เลยเหรอ
ระบาย
ไอทู
ใช่มันระบายอากาศได้ดีไงครับใช่แล้วก็
แล้ว CCT ได้ไหม
แต่ถ้า ช่างมันเถอะพี่ครับ ก็มันเป็นแบบระบายอากาศครับ see-through อะไรแบบนี้แล้วก็เป็นกางเกงขาสั้นเหมือนแบบเหมาะกับ อากาศในประเทศไทยมากๆใช่แต่ว่าวันนี้มาเดินแบบเลยแบบว่าเพิ่ม layer เป็นสองชิ้น
ปกติเราแต่งแบบนี้ไหม
ปกติแต่งแบบนี้ไหม ใส่ขาสั้นครับแต่ว่าไม่ใช่ครับผม
อันนี้จะแฟชั่นนิดนึง
ใช่อันนี้แฟชั่น
ครับชุดผมนะครับก็เอาจริงก็ดู look cool ครับดูเท่ๆนะครับสำหรับ summer นี้ ก็รู้สึกว่าแบบทุกอย่างที่เขาได้สร้างมาเขาตั้งใจทำมากๆแหละครับแล้วก็แบบเรื่องของดีไซน์อะไรเล็กๆอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันแบบ appreciate กับตัวผมมากเพราะว่ามันแบบ มันมี detail แบบอะไรที่มันลึกๆมากเลยครับแล้วก็แบบในการ styling ของเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ก็รู้สึกว่าแบบ appreciate มากๆในแบบในสิ่งเล็ก ๆ ที่เขาทำมาครับผมรู้สึกว่ามันส่งอ่ะมันส่ง แบบมันส่งชุดแบบชุดแล้วก็ส่งคนครับผมก็รู้สึกว่าไม่ appreciate กับเรื่องนี้มากๆแบบการ styling การ match ชุดแล้วก็แบบเนื้อผ้าอะไรพวกเนี้ยครับแบบเป็นคุณภาพที่ดีมากๆเลยครับแบบใส่ไปแล้วแบบสบายมากเลยแบบระบายอากาศดี
อืม ใช่
แบบอ่ะถ้าเราหนาวเราก็ใส่แจ็คเก็ตอย่างนี้อ่ะอย่างนี้เลยครับก็แบบกันเย็นกันหนาวกันร้อนกันทุกอย่างเลยครับเอาจริง
อ่า
ใส่แล้วโชคดีครับ
ด้วยความที่แบบว่าอย่างโทมัสมันก็คือแบบบ่อยอยู่แล้วอะไรเงี้ยมีแบบแนะนำอะไรน้องๆเพื่อนๆเพื่อนๆบ้างไหม
อ๋อ ก็ มีครับ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วแบบเขาไม่ค่อยถามกันแล้วเขาเก่งกันอยู่แล้ว แต่ว่าก็มีแบบโอเคมีการเตรียมอย่างนี้ แล้วก็มีแบบทวนความจำว่าแบบ blocking ไหนแบบอยู่ตรงไหน แล้วก็มีของการเตรียมตัวว่าแบบโอเคเราจะจำล็อกนี้ได้ไหมว่าแบบเราเดินไปทางไหนทางนี้ซ้ายขวาแบบเข้าออกแบบนี้ด้วยครับ แล้วก็แบบ ทำให้ทุกทุกคนแบบ เตรียมตัวแล้วก็แบบมีความใช่ครับ
แล้วอย่างแบบว่าวันนี้เนาะแฟนๆมากันแบบโอ้โห ห้างแตกเหมือนกันนะเจนสามเราเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้
รู้สึกดีใจ
แบบพวกเราแบบดีใจมากดีใจครับ
ไม่คิดว่าคนจะมาหาเราเยอะนะ
ดีใจสุดๆเลยครับ แบบ ครับผมดีใจฮะ
ครับดีใจมากๆเลยครับที่
ที่เข้ามาหา
ทุกแบบที่ทุกคนมาหาพวกผมเจนสามนะครับรู้สึกว่าแบบ เป็นขอบคุณที่พี่น้องๆแบบนี้ อย่างยิ่งครับ
งั้นหน้าก็อย่าลืมมาหาพวกเราอีก
ใช่งั้นน่าจะรู้มาหา
ใช่ครับงานหน้าก็อย่าลืมมาหาพวกเราด้วยนะครับ
ครับผม
ฝากงานของสยามซัมเมอร์นี้เนาะเขาจัดหลายวันเลยเหมือนกันอะไรเงี้ยอ่ะเป็นตัวแทนฝากหน่อยละกันอ่ะเฟิร์สวัน ฝากหน่อย
ฝากอะไรนะครับ
ฝากงานของสยามซัมเมอร์นี้หน่อยค่ะ
งาน สยามซัมเมอร์
อ๋อ
เทรนกันทุก เนาะ
ครับผม
อ๋อได้ครับผมก็
ใครอยากมาซื้อเสื้อผ้าสวยสามารถมา
ก็ใครอยากมาซื้อเสื้อผ้าสวยๆนะครับผมก็สามารถมาเลือกซื้อได้เลยนะครับผม
ครับแล้วก็ที่สยามก็ช่วงนี้กำลังจัดงานสยาม
สยาม Summer Trendsetter นะครับ
ใช่ครับผม แหม พูดได้ก็ไม่พูดนะ
เอ้าก็
เฮ้ย
เออโทร
คุณไม่พูดผมก็เลยพูดไง
อ่าครับผม
โทรช่วยด้วย
ครับก็ ฝากติดตามด้วยครับสำหรับ SiamCenter Summer Trendsetter นะครับ
ครับผม
ครับ
โอเคอ่ะ
ก็เดี๋ยวขอฝากงานนี้แล้วก็ฝากร้าน Leisure Project ด้วยครับเป็นเสื้อผ้าดีๆให้พวกเรามาใส่
ใช่ครับตอนนี้
อ่ะวันนี้เนาะโทมัส น้องเก่งมาเหงาไหม
น้องกล้อง
น้องกล้องครับ
กล้องครับ
น้องกล้องอุ๊ยตายน้องกล้องมาเหงาไหมอุ๊ยพี่พูดผิดก็ไม่ได้นะ
อ๋อก็เมื่อวานก็เพิ่งเจอไปครับแบบตอนนี้ก็
อืม
อะไร
อืม
แต่ละคน
แบบเมื่อวานก็เพิ่งเจอไปครับก็แบบก็มีคุยก็
อืม
enjoy ดีครับ enjoy ดี
อืม
อะไรอะไรอะไร
ครับ
อะไร
ครับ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 พี่โท
อ่ะ
ขอแป๊บนึงนะครับ
อ่ะแล้วงานของพวกเราแต่ละคนเดี๋ยวเรา
เปิด
เราที่จบไปแล้วเนาะของเรามีงานอะไรกันอยู่บ้างอะไรเงี้ย
ผลงานในอนาคต
เอาเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นด้วยใช่ไหม DMD Land 3อ่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่
ก็รู้สึกว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นครั้งแรกของเราเลยครับเอาจริงเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกในต่างประเทศของพวกเราด้วย
ประสบการณ์ใหม่
ใช
รู้สึก่ว่าแบบเอาจริงก็กดดันนะ
แต่ว่าเราไปกัน22คนใช่เพราะมีพี่เติ้ลเข้ามาด้วย
ใช่ เฮ้ยมีพี่เต้นเข้ามาด้วยใช่ใช่ใช่เป็น
ใช่
member ใหม่ของพวกเรานะครับก็เอาจริงพี่เต้นเฮ้ยพี่เต้น
เต้น
ครับ
<laughs> กำลังจะบอกว่าพี่เต้นอ่ะเต้นเก่งมาก
อ่า
อ่าเสียงพอด้วย
เสียงเพราะร้องเพลงเพราะมากแล้วแบบพี่เขาแบบนิสัยดี
ใช่ครับ ใช่
อ่ะ ค่ะแล้วยังไงต่อ
แล้วยังไงต่อ
ได้ข่าวว่าคุณเล่นสโนว์บอร์ดแบบฉ่ำเลย
เออคุณเก่งนะ
เอ
no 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 no
ผมเห็น แน่
อโปรเลย
ผมไม่เก่ง
ผมนี่ปวดตูดตลอดล้มตลอดเลย
ผมไม่เก่งแต่พี่เก่ง
อ่า
อ่ะเรามีแบบว่าความประทับใจยังไงกับว่าทีมDMD
ใช่ผมเก่ง
Land ที่ญี่ปุ่นกันบ้างอ่ะทีละคนละกันอ่ะลาเต้
ผมใช่ไหมครับผมรู้สึกว่าเขามาหาเราเยอะเหมือนกันนะครับผมก็ดีใจมากครับที่ทุกคนมาหาเราแม้ว่าแบบ เจสามเรายังไม่ได้มีผลงานอะไรมากมายแต่ว่าก็มีแฟนคลับที่มาหาเยอะครับที่ญี่ปุ่น
ใช่ จริงครับจริง
ครับผมส่วนตัวผมก็ สนุกมากๆครับผมคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นเป็นคอนเสิร์ตที่สนุกมากๆแล้วก็คนญี่ปุ่นก็นิสัยดีกันมากๆครับผมคอยแบบว่าถึงแม้บางคนก็อาจจะไม่รู้จักพวกผมอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็คอยกรี๊ดให้ครับผมก็ขอบคุณครับ
ส่วนตีรู้สึกอบอุ่นครับเขาเป็นกันเองมากแล้วก็น่ารักกับพวกเรามากๆเลยครับทั้งแฟนคลับแล้วก็ทีมงานใช่ครับ
ผมรู้สึกว่าในส่วนตัวผมนะครับเขา ให้ความต้อนรับกับพวกผมแบบได้ดีมากๆเลยครับถึงว่าแบบเขาจะไม่คุ้นหน้าเราแบบเราอาจจะไม่มีอะไรผลงานมันเยอะแล้วเขาแบบพยายามที่จะแบบ ยังไงแบบ welcome พวกเราอะครับ
ใช่เขา
แล้วก็แบบเขาแบบนิสัยดีมากๆ
ใจดี
คุยกันได้แบบเป็นกันเองมากๆเลยครับแล้วก็ friendly ครับผมก็เลยรู้สึกว่าแบบ
ใช่
มัน เอาจริงอยากกลับญี่ปุ่นแล้วครับ
อืม
ครับส่วนผมก็ รู้สึกประทับใจมากๆครับทั้งแฟนคลับ ชาวญี่ปุ่นนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเขาตั้งใจที่จะมาดูพวกเราแบบมากๆทุกคนแบบไม่หยิบมือถือเลย
ทุกคนตั้งใจ
อ่
ทุกคนตั้งใจดู
ดู
าใช
มากๆแล้ว
่
เขาแบบเขาเรียกว่าอะไรนะแบบเขาเรียกว่าแบบอารมณ์ศิลป์แบบ
ก็ เออ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เออ
แบบศิลปินแบบ
ศิลปิน แบบ พยายามจะเก็บ moment
สัมผัสใช่
ใช
พยายามจะสัม่ผัสพยายามจะเก็บ moment ตรงนั้นให้ได้มากที่สุด แบบรู้สึกถึง สิ่งที่อยู่ในใจเขาเลยผ่านแววตาของเขานะครับแล้วก็ ประทับใจอีกอย่างหนึ่งก็คือทีมงานที่อยู่ที่นั่นนะครับอาม่าซังแบบร้องไห้เลยตอนจะกลับแบบโอ้โหแบบขอบคุณพวกเรามากๆที่แบบโอเค ใช่เขาก็พูดแบบนั้นแล้วก็เราก็ รับรู้ถึงความทุ่มเทของเขาจริงๆครับก็ขอบคุณทางทีมงานญี่ปุ่นด้วย
อ่ะอย่างพวกเราเนอะก็คือช่วงเนี้ยก็เห็นออกอีเวนต์กันค่อนข้างที่จะบ่อยมากแล้วแต่ว่าอีกอันหนึ่งที่แบบแฟนๆรอเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของตัวซีรีส์อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ของ gen 3เรามีอะไรบ้างเอ่ย
ไล่เลยไล่โทมัสเลยก็ได้
ครับครับ ได้ครับ ใน part ของผมนะครับ ก็จะมี ซีรีส์ที่กำลังตอนนี้กำลังเวิร์กช็อปอยู่ครับ แล้วก็ต้องรอติดตามไปนะครับ ว่าในอนาคตจะเป็นยังไง แล้วก็ฝากเฮ้ยเดี๋ยวให้พี่เก่งฝากดีกว่าโอเคครับ
เอาเวิร์กช็อปแล้วแสดงว่าก็คือเวิร์กช็อปแล้ว เรื่องแล้ว
อยู่ใน process การเวิร์กช็อปอยู่ครับ
แต่ยังไม่ประกาศ
ยัง
ยังไม่ประกาศเรื่องอะไร
ต้องรอติดตามดูครับ
เฮ้ยบอกได้เหรอ
ต้องรอติดตามดูต้องรอติดตาม
บอกได้เหรอ
เล่นกับใคร
อื
ต้องรอติดอันนี้น่าจะรู้อยู่แล้วอันนี้จะรู้
ม
เออ
อ๋อซอมบี้ได้ครับ
อ่าซอมบี้
ก็เดี๋ยวขอฝาก ให้พี่เก่งฝากดีกว่า
ให้พี่เก่งฝากซอมบี้
ครับ โทรพูดหมดหรือยัง
ขอหมดแล้วครับหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
เอ้ยขอฝากอีกอย่างหนึ่งครับ แบบถ้าเกิดว่าใครเพิ่งเห็นพวกเราเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ขอฝาก DMD Friendship The Reality ด้วยนะครับ
ได้
ใช่ ก็เป็นแบบพวก gen ใหม่นะครับ ก็ gen เรานี่แหละที่จะไปอยู่ใน Reality นี้ก็ต้องดูนะครับว่า mission อะไรต่อๆไปอย่างเงี้ยเราจะพัฒนาไปยังไงต่อครับก็
ใช่ ใช่ครับผม
ฝากด้วยนะครับ DMD Friendship The Reality ครับ
ดูย้อนหลังได้ที่ไหน
ดูย้อนหลังที่ช่อง YouTube Mandee Channel ครับ
อันนั้นฝากแล้ว
ฝากแล้วครับ
คนอื่นมีงานอัปเดตอีกไหม
ก็
ส่วน
ที่พอบอกได้ที่พอบอกได้
นะ ให้พี่เก่ง
โอเคครับ
อ่า
ส่วนของผมก็อย่างแรกเลย Survival นะครับตอนนี้ก็ อยู่ระหว่างการถ่ายทำน่าจะประมาณ ถ้าเก่งเดานะเพราะว่าเก่งเพิ่งเข้าไปคิวเดียวอยู่น่าจะประมาณแบบ
50ได้ไหม
10% โอ้ไม่ใช่ประมาณ 70อ่ะประมาณ70ได้ครับประมาณนั้นแล้วก็ อยากบอกว่าซอมบี้น่ากลัวมากฝากทุกคนติดตามด้วยน่าจะเป็นแนวที่ทุกคนชอบ ชอบแบบแนวซอมบี้อะไรแบบนี้ทุกคนน่าจะติดตามผลงานต่างประเทศด้วย ก็น่าจะเหมาะกับคนไทยเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ ส่วนผลงานส่วนตัวเก่งก็มีภาพยนตร์นะครับที่จะฉายในปีนี้นะครับ ประมาณสิงหาครับที่เล่นร่วมกับพี่เจฟชาร์เตอร์แล้วก็พี่อิงฟ้านะครับก็ฝากทุกคน รอกดบัตรเลยรับรองว่าคุ้มค่าตั๋วแน่นอนนะครับ เพราะว่า พี่ๆทุกคน เก่งมากๆอยากให้ทุกคนได้เห็นแบบพี่ๆเขาแสดงแบบ เหมือนเป็นตัวเขาจริงๆแบบเก่งเก่งมากๆครับแล้วก็รู้สึกดีใจที่แบบได้ร่วมทำงานกับคนเก่งๆแบบนี้ ก็ฝากติดตาม บ้านดูมันดิด้วยนะครับก็รับรองว่าปีนี้น่าจะมีผลงานให้ทุกคนได้เห็นอีกเยอะมากนะครับ ยังมีโปรเจกต์ที่ซุ่มอยู่
อ่ะอย่างรอซีรีส์เนาะหลายๆคนอาจจะรอเรื่องของเพลงด้วยเนาะเพราะว่า
ใช่
ครับ
หลายๆคนก็ร้องเพลงกันเพราะๆทั้งนั้นเลยเออยังไงบ้างมีแบบอัปเดตอะไรบ้างไหมเรื่องเพลง
ครับผมก็
โอ้ย ตรงกลางเลยนะเนี่ย
ตัวคนกลางเลยครับ
อ๋อ
ครับผมก็ผมกำลังจะมีเพลงเป็นเพลง OST ของช่อง3นะครับผมเรื่องคุณได้ไปต่อนะครับผมชื่อเพลงว่า
เพราะว่าเราชนะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่
เฮ้ยชื่อเพลงบอกได้ยัง
ยัง
บอกได้แล้วแต่ว่ามันขึ้นในซีรีส์แล้ว
อ้าวอ๋อขึ้นแล้วเหรอ
ขึ้นแล้วใช่ไหม
ขึ้นในซีรีส์เหรอ
ชื่อเพลงว่าเริ่มใหม่อีกครั้งนะครับผมก็ฝากติดตามด้วย
ไหน ขอสักหนึ่งท่อนได้ไหม
ขอสักหนึ่งท่อนได้ไหม
เฮ้ยยังไม่ได้
อ๋อไม่ได้เหรอ
เอาเหรอ
ยัง
อ๋อ
เฮ้ยอย่ามาหลอก
แต่ยังไม่ออก
อ่าโอ
น้อง
ใช่ไหมเนื้อเพลงยังไม่ได้ออกแค่บอกว่าคือร้องแล้วก็ชื่อเพลงอะไร
เคครับ
ใช่ครับ
เมื่อไหร่อะคะประมาณเมื่อไหร่
เร็วๆนี้ครับผมเร็วๆนี้
อืม ติดตามได้ทางไหนนะครับ
ติดตามได้ทาง
DMD Music
ทางไหน
DMD Music ปะ
DMD Music
อ่
คร
ครับผมั
า
บ
แล้วก็เป็นซีรีส์ด้วยเนาะ
ได้เหรอ
ตีตีกับตีตีกับ
เขาติดล่ะติดล่ะ
ของผม
เต้
ครับผมนะครับก็ฝากติดตามใน
กับพี่ ครับ
ดูมันดิ Official นะครับผม เดี๋ยวมีอะไรให้ดูเนาะ
แล้วของลาเต้มีซีรีส์ด้วยไหมของลาเต้มีซีรีส์ด้วยป่ะ
spoil ได้ไหม spoil ได้ไหม
ใช่ป่ะ
spoil นิดนึง
ฮะ
ขอนิดเดียวขอนิดเดียว
ได้เหรอ
ไม่ได้
นิดนึงนะแบบคำหนึ่งคำหนึ่ง
ยังอ้าว ยัง
คำเดียว
คำเดียว
ไม่ได้ตกลงยังไม่ได้ตกลงฮะ
ครึ่งคำ ครึ่งคำ ฮะ
ถือว่า spoil ยัง
spoil ละ
โอเค
โอเค
ครับผม
ตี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 
ตีตี
ของผมก็ครับรอติดตามในดูมันดิ Official ครับผมได้ใน IG เลยติดตามได้เพราะว่าของผมนี้แบบ นิดนึงฮะ
ครับ
อ่ะ spoil
ใช่
อ๋อมีแบบ
นิดนึงได้ไหมมีอะไร
นิดขอนิดนึงได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ครับยังไม่ได้ครับยังไม่ได้
เอ้ย
อ่ะ
เอ้ยขอ
รอติดตามอ่ะขอ
ฝากอย่างสุดท้ายแล้วก็คือว่าฝากพวกเราดูมันดีด้วยนะครับ
อ่าใช่ครับ
แล้วก็ฝากติดตามดูมันดีทีวีด้วยครับว่าพวกเราจะออกอีเวนท์ที่ไหนต่อสามารถไปติดตามใน Twitter ได้นะครับถ้าจะดูตารางของงานพวกเราว่าแบบเราจะมีวันไหนแล้วพวกนี้ก็สามารถมาติดตามได้ครับแล้วก็สามารถเอ้ยแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
เอาทีนี้ขออีกนิดนึงัก็คือตอนเรลิตี้เนาะเราได้ประกาศที่เป็นแบบคู่กันแล้วเนอะ
คร บ
partner กันเนอะก็คือมีโทมัสกับน้องก้องแล้วก็เก่งกับน้องปิงใช่ไหมคะเป็นยังไงไงบ้างคู่เราฝากคู่เราหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวน่าจะมีซีรีส์ด้วยกัน
ครับ อ๋อก็ฝากเก่งน้ำปิงด้วยนะครับก็ฝาก support น้องแล้วก็ support ตัวเก่งด้วยนะครับให้พวกเราไป ได้ไกลที่สุดแล้วก็รับรองว่าเราจะมีผลงานออกมาให้ทุกคนได้ชมแน่นอนนะครับ ก็ รับรองว่าจะเสิร์ฟความสุขแล้วก็ความสนุกสนานให้ทุกคน ได้เห็น แน่นอนครับ
ครับ
เขินเขิน
โอเคครับ ก็
เขินอะไร
ฝากผมกับน้อง
อ๋อ เฮ้ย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 
ฝากผมกับน้องก้องด้วยนะครับว่าแบบในอนาคตเนี่ยก็จะมีออกงานแล้วก็จะมีผลงานออกมานะครับ ก็มีอะไรให้พี่ๆติดตามแน่นอนเลยครับ ว่าผมกับน้องก้องจะเป็นยังไงต่อนะครับ ตอนนี้ก็ มี plan ที่ออกมาแล้ว แต่ว่าแบบออกมาแบบให้ผมดูนะผมยังบอกไม่ได้ แต่ว่ามีแน่นอน
ครับผม
มี plan ออกมาครับ ก็ฝากติดตามผมกับน้องก้องแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ เพราะว่า
ใช่
น้องก็ตอนนี้ก็ยังสอบอยู่ครับ
ใช่
ก็ ฝากน้องก้องและโทมัสตัวผมเองด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ